ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ຈະມາສືບຕໍ່ເຮັດຄລິບ ທີ່ຄົນສ່ວນຫຼາຍບໍ່ໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ ຈະມາເວົ້າກ່ຽວກັບ ສະຫຼະປ່ຽນຮູບໃນອັກສອນ Lao. ສະຫຼະປ່ຽນຮູບໃນພາສາ Lao ເວົ້າໂດຍລວມແລ້ວ ແມ່ນມີຫ້າໂຕ ຄືສະຫຼະອະ ສະຫຼະໂອ ສະຫຼະອ ສະຫຼະເອຍ ສະຫຼະອົວ ແຕ່ມັນຈະປ່ຽນຮູບໄດ້ກໍຕໍ່ເມື່ອມັນມີພະຍັນຊະນະທີ່ເປັນໂຕສະກົດ ໂຕສະກົດກໍມີແປດໂຕ ຄືດັ່ງເຄີຍໄດ້ເວົ້າ ໂຕກ ດ ບ ງ ຍ ນ ມ ວ ເຮົາເຄີຍໄດ້ເວົ້າເລື່ອງໄມ້ຄັງໄມ້ກົງແລ້ວ ກ່ຽວກັບສະຫຼະອາ ສະຫຼະໂອ ແລະສະຫຼະອ ສະຫຼະເອຍ ສະຫຼະອົວ ກໍເຄີຍເວົ້າພາດພາດກ່ຽວມາແນ່ແລ້ວ ໃນຄລິບກ່ອນໆ ແຕ່ຄລິບນີ້ເຮົາຈະເນັ້ນໜັກເຖິງການປ່ຽນຮູບ ເຮົາມາເລີ່ມເອົາສະຫຼະເອຍກ່ອນ ສະຫຼະເອຍຈະຖືກປ່ຽນຮູບໃນເມື່ອມີໂຕສະກົດຄືດັ່ງໄດ້ເວົ້າ ສົມມຸດວ່າເຮົາຈະຂຽນວ່າ ເປຍ ຖ້າເຮົາຈະຂຽນວ່າປຽກ ສະຫຼະເອຍມັນຈະຈະກາຍເປັນຕົວຍໍເຟືອງ ເມື່ອມີຕົວສະກົດ ໝາຍເຖິງວ່າ ສົມມຸດວ່າເຮົາຂຽນວ່າ ເພຍ ຖ້າເຮົາຈະຂຽນວ່າພຽງ ຫຼືພຽນ ກໍແມ່ນສະຫຼະເອຍກາຍເປັນຕົວຍໍເຟືອງ ຕົວທີສອງ ເຮົາຈະເອົາສະຫຼະອົວ ສະຫຼະອົວນີ້ຖືວ່າເປັນສະຫຼະປ່ຽນຮູບກໍວ່າໄດ້ ຫຼືສະຫຼະທີ່ວ່າຖືກເອົາອອກສ່ວນໃດສ່ວນໜຶ່ງກໍວ່າໄດ້ ເມື່ອເວລາມີຕົວສະກົດ ຕົວຢ່າງ ເຮົາຂຽນວ່າ ປົວ ຖ້າຈະຂຽນວ່າປວກ ແມ່ນໄມ້ກົງທີ່ຢູ່ທາງເທິງຫັ້ນແມ່ນໄດ້ຫາຍໄປ ກໍຖືວ່າປ່ຽນຮູບໄດ້ຄືກັນ ຫຼືເຮົາຈະຂຽນວ່າບົວ ຖ້າເຮົາຈະຂຽນວ່າບວກ ກໍຕ້ອງຂຽນແບບນີ້ ໄມ້ກົງກໍຫາຍໄປຄືກັນ ຕົວຕໍ່ມາເຮົາຈະເອົາສະຫຼະອ ຕົວທີສາມ ສະຫຼະອ ຖ້າເຮົາຂຽນວ່າ ສອ ສົມມຸດວ່າ ຖ້າເຮົາຈະຂຽນວ່າສອກ ສະຫຼະອຈະຈະໃສ່ພະຍັນຊະນະອມາແທນ ເຮົາຈະບໍ່ຂຽນສອກວ່າແນວນີ້ ໝາຍຄວາມວ່າໃສ່ຕົວອມາແທນ ກໍຖືວ່າປ່ຽນຮູບໄດ້ຄືກັນ ຫຼືເຮົາຈະຂຽນວ່າ หอ ຖ້າເຮົາຈະຂຽນວ່າຫອກ ມັນກໍປ່ຽນມາແບບນີ້ ตัวที่สี่แม่นเราจะเอาสระโอ ซึ่งเราเคยเว้าในคลิปก่อนเรื่องไม้กงไม้กัง ตัวอย่างเราเขียนว่าโต๊ะ ถ้าเราจะเขียนว่าโต๊ะสระโอมันจะเปลี่ยนรูปมาเป็นไม้กงตัวสุดท้ายตัวที่ห้าก็เป็นสระอาถ้าเราเขียนว่าหะถ้าเราจะเขียนว่าหักสระอามันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้กังอันนี้แม่นถือว่าเป็นสระเปลี่ยนรูปกติกาตัวหนึ่งนี่แม่นกติกาพยัญชนะตัวต้นกติกาตัวสองแม่นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดเราจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสระเอียกับสระอัวสระเอียกับสระอัว แม่นมันจะสะกดด้วยตัวสะกดตัวย่อบ่ได้สำหรับสระเอีย เพราะว่ามันมีตัวย่อเป็นสระอยู่แล้ว เราจะสะกดด้วยตัวย่ออีกบ่ได้ และสระอัวก็เราจะสะกดด้วยตัววอบ่ได้ หมายถึงว่าตัวสะกดจะสะกดด้วยโตของมันเองที่มีในสระแล้วบ่ได้ เช่นเดียวกับสระอจะสะกดด้วยตัวอบ่ได้ ตัวอย่างแนวนี้บ่ได้ และสระอเมื่อมันเป็นอันนั้นแล้วที่มาสะกดสระออีกก็บ่ได้หมายถึงว่าสะกดสะกดต่อโตของมันบ่ได้ โตที่มีในสระแล้วสำหรับคนไทยที่เรียนอ่านภาษา Lao มักจะงงเกี่ยวกับสระเอีย ตัวอย่างเฮาเขียนเฮียนเฮาบ่เขียนแนวนี้ เขียนเฮียนสระเอียมันจะกลายมาเป็นตัวย่อเฟือง ตัวฮอตัวย่อเฟืองและตัวนอมันจะเปลี่ยนรูปมาเป็นตัวย่อเฟือง หมายถึงว่าสระเอียจะเปลี่ยนรูปมาเป็นตัวยอเฟืองเมื่อมีตัวสะกด คนไทยที่เรียนอ่านภาษา Lao ใหม่ๆมักจะงงว่าแม่นอ่านว่าแนวใดอันนี้แม่นโตหยังนี่แม่นโตนี่แม่นเปลี่ยนรูปมาจากสระเอียเอาล่ะเกี่ยวกับสระเปลี่ยนรูปในอักษร Lao เฮาก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเว้าถึงจุดพิเศษของตัวหนังสือคือพยัญชนะของ Lao เฮาว่ามีจุดพิเศษแนวใด อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ สบายดีพบกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้า.